ใครอยากเป็นพรหมเป็นเทวดา ยกมือขึ้น เอ๊ะ เป็นพรหมเป็นเทวดามันง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ มาฟังคำตอบในเช้านี้ที่อุทัยธานี สวัสดีครับ พบกับphaawetเช้านี้ที่อุทัยธานี เช้านี้มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะครับ พรหมวิหารสี่ หลักธรรมที่นักปกครอง พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และบุคคลที่ต้องการเป็นพรหมเป็นเทวดา แม้ขณะยังมีชีวิตอยู่ ใช้เป็นหลักปฏิบัติในการใช้ในชีวิตประจำวัน มีสี่ประการ หนึ่ง เมตตา ความคิดความปรารถนาให้ผู้อื่นมีสุข แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ มีความสุขทั้งทางกายทางใจ สอง กรุณา ความคิดความปรารถนา ให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ คิด หาวิธีการวิถีทางในการที่จะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ พ้นจากความทุกข์ทั้งทางกายทางใจ สาม มุทิตา ความคิดความปรารถนา ความยินดีเมื่อเห็น ผู้อื่น มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในอาชีพการงานมีทรัพย์สมบัติ มีความเจริญต่างๆ โดยปราศจากความอิจฉาริษยา สี่ อุเบกขา การวางตัวเป็นกลาง ไม่โอนเอ็นไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่มีอคติ วางเฉยต่อสิ่งที่ยั่วยุ พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้กับphaawet